Thank you so much, Holt. You know, I was just talking to somebody about this yesterday, some of these things yesterday.
ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับถ้อยคำที่อาจารย์โฮสปลดปล่อยมาเพราะว่าผมก็เพิ่งคุยหัวข้อแบบนี้กับคนคนหนึ่งเมื่อเมื่อคืนนี้เมื่อวานเนี่ย
So I want to just share my own testimony so everybody can understand the testimony. I had a testimony of this. The first time I ever walked into a church, I walked into the church the first time ever, and they're singing about the blood of Jesus.
ขอใช้เรื่องคำพยานนี้ในการปลดปล่อยสอนพี่น้องนิดนึงนะครับผมครั้งแรกที่ผมเดินเข้าคริสตจักรอ่ะใช่ผมเดินเข้าไปแล้วผมก็ได้ยินผู้คนกำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ด้วยบทเพลงแล้วก็นมัสการโดยการร้องถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
And there's this guy named Dale Dye standing next to me. I don't know who he is. I'm just worshiping, and they're worshiping. I don't even know what they're doing. They're worshiping the blood of God or the blood of Jesus. And this man standing next to me, and he looks at me and says, "You don't know what they're singing about, do you?" <laughs>
แล้วก็ตอนที่ผมเดินเข้าไปที่คริสตจักรครั้งแรกอ่ะโอเคอยู่ดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆผมเขาชื่อว่าเกลไดเกลไดนะครับผมเอ่อเกลไดเนี่ยหันมาหาอาจารย์ล็อบแล้วก็บอกว่านี่คุณคุณอ่ะไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังร้องอยู่ใช่ไหมไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เขากำลังร้องเพลงอยู่ใช่ไหมว่าอะไรเนี่ยร้องเกี่ยวกับพระโลหิตพระเยซูคริสต์เลือดของพระเยซูคริสต์คุณไม่เข้าใจสิ่งที่เขากำลังนมัสการอยู่ใช่ไหม
He discerned that I didn't know what was going on.
คือพี่น้องเข้าใจไหมผมอยู่ในบรรยากาศคริสตจักรแต่ผมแบบว่าตื้อแบบว่านิ่งแบบว่ามันคืออะไรมันไม่เข้าใจเลยพวกเขาทำอะไรกันแต่ว่าคนที่เกลไดเกลไดคนที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเขาสามารถสังเกตในฝ่ายวิญญาณผมได้ว่าผมมีความไม่เข้าใจในหัวใจในความคิด
Why did I not? This is important to understand. Why did I not know what was going on?
เออทำไมตอนนั้นอาจารย์ล็อบถึงไม่เข้าใจอ่ะ
Because I was not born again by the Spirit yet.
เพราะตอนนั้นอาจารย์ล็อบยังไม่ได้บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเขายังเป็นผู้ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า
So this is not even about who says they're Christian, who doesn't say they're Christian. It's about being born again by the Spirit. So we have to discern, because you can't understand spiritual things unless you're born of the Spirit of God. So you have to discern who is born again by the Spirit and who is not. Because if they're not born again by the Spirit, we have to move with that relationship differently than somebody that is born of the Spirit of God.
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์โฮสปลดปล่อยมันเป็นรายการลงรายละเอียดมากขึ้นด้วยเวลาที่มีคนใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้เข้ามาเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่เราสัมผัสและเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเพราะวิญญาณเราบังเกิดใหม่ไงถ้าวิญญาณเราบังเกิดใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์สวมทับในวิญญาณของเราแปลว่ามันง่ายสำหรับเราที่เราจะมีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณแต่สำหรับคนที่วิญญาณเขายังไม่ได้บังเกิดใหม่ต่อให้เขาอยู่ในบรรยากาศการทรงสถิตและเขารู้สึกดีแต่เขาจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเมื่อวิญญาณไม่ได้บังเกิดใหม่เขาเลยไม่สามารถเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณได้มันเลยเป็นความเข้าใจถึงแค่กายภาพเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านี่เป็นการลงรายละเอียดรายละเอียดที่สำคัญเมื่อคนใหม่ๆที่มีการประกาศข่าวประเสริฐได้เข้ามาคือเมื่อเราประกาศออกไปและคนใหม่ๆได้เข้ามาเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องแยกแยะและสังเกตฝ่ายวิญญาณมากขึ้นในการเคลื่อนกับพระเจ้าเวลาที่คนเหล่านี้เข้ามาว่าเขาได้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า
So First Corinthians two, ten, ten through twelve, I'll just read it in English while he's getting it so we can understand. It says, but God has revealed them to, through his Spirit, for the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. For what man knows the things of man except the spirit of the man, which is a human spirit, which is in him? Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God, the Holy Spirit. Now we have received not the spirit of this world, but the Spirit that is who is from God, that we might know the things who have been freely given to us by God. In that moment while I was sitting there, I was not born again by the Spirit, so I could not understand what was happening in that room.
หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบถึงสิบสองนะครับ พระเจ้าได้สำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณอ่ะขึ้นมาปั๊บพระเจ้าบอกเลยว่าพระเจ้าสำแดงสิ่งนี้กับมนุษย์ทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า ความคิดของมนุษย์นั้น ไม่มีใครหยั่งรู้ได้ ถ้าไม่ใช่จิตวิญญาณของมนุษย์คนนั้นเอง ความคิดของพระเจ้าก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้ เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้านะความคิดของพระเจ้าไม่มีใครหยั่งรู้ได้ เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้า ข้อสิบสองเราไม่ได้รับวิญญาณของโลก หากพี่น้องคนไหนอยากจะหาข้อพระคำที่มีคำว่าวิญญาณของโลกก็ข้อนี้แหละครับผม เพราะเราไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เรา เปาโลพูดชัดเจนว่าการที่เราเข้าใจสิ่งต่างๆในฝ่ายวิญญาณ เพราะเราได้รับพระวิญญาณของพระเจ้า ถึงทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆในฝ่ายวิญญาณ อาจารย์ล็อบได้เล่าว่าตอนครั้งแรกที่เขาไปสู่ในคริสตจักรเนี่ย อย่างที่บอกครับผมอยู่ในบรรยากาศ อาจจะมีการเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณก็จริงนะ แต่อาจารย์ล็อบแทบจะเรียกว่าตื้อแบบว่างงไม่เข้าใจอะไรเลยด้วยซ้ำ
And so what he did was he actually said, hey, come outside with me. He actually took me outside the worship meeting. He actually walked me outside and he began to talk to me about Jesus.
และสิ่งที่คุณเกลดายครับที่ยืนยืนยืนอยู่ข้างๆผมวันนั้นได้ทำนะครับผมเขาหลังจากเขาสังเกตในฝ่ายวิญญาณและสัมผัสในฝ่ายวิญญาณได้เสร็จปั๊บเขาก็พาอาจารย์ล็อบมานอกห้องก่อนเออมานอกห้องก่อน แล้วก็คุยเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้อาจารย์ล็อบฟัง
And then another man came and shared, and they started talking about the Ethiopian who was baptized. And I looked at him and said, how can I get baptized?
และหลังจากนั้นอีกคนหนึ่งก็เดินเข้ามาแล้วก็พูดถึงกิจการในบทที่ขันทีชาวเอธิโอเปียได้รับบัพติศมา มันก็เลยทำให้ผมสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วผมจะรับบัพติศมาได้ยังไง
They took me that night to somebody's house who has a hot, hot tub. We went to that house. They taught me for about thirty minutes about baptism. I got baptized, and I was drunk in the Holy Spirit when I came out of the water.
แล้วก็หลังจากที่ได้ปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องสองคนนั้นนะ ตอนเย็นผมก็ยังได้อยู่กับพวกเขา และพวกเขาก็พาไปที่พักที่หนึ่ง แล้วก็เขาได้สอนเรื่องบัพติศมาให้ผมเข้าใจเป็นเวลา สามสิบ นาที เออ เกี่ยวกับในหนทางของพระเจ้า เออ ให้เขาเข้าใจในฝ่ายวิญญาณ และก็วันนั้นเขาก็เอาอ่าง อ่างอาบน้ำเนี่ยแหละ ทำบัพติศมาให้ผมเลย แล้วตอนผมขึ้นมาจากน้ำอ่ะ ผมได้รับการสัมผัสจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็เมาในฝ่ายวิญญาณเลยวันนั้น
They discerned that I didn't understand what was happening in the Spirit. They had wisdom to take me out, teach me, and then that day lay down their life to help me get baptized, to have an encounter with the Spirit.
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือโอ้โหถ้าเกิดว่าผมไปเข้าไปสู่คริสตจักรนั้นแล้วก็ยืนทื่อๆอยู่แบบนั้นนะโดยไม่มีความเข้าใจอ่ะผมก็คงได้แค่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ออกมาแค่นั้นเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าได้ให้คนประมาณสองคนอ่ะที่สังเกตในฝ่ายวิญญาณพระเจ้าให้เขาตระหนักและสังเกตในฝ่ายวิญญาณอ่าเมื่อเข้าใจการสำแดงนี้เขาเริ่มสังเกตและตระหนักในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นและเขาได้เคลื่อนตามพระเจ้าด้วยในการนำอาจารย์ร็อบออกมาจากสถานนมัสการก่อนแต่ก็ไม่ผิดนะอ่ามันเป็นการทรงงานของพระเจ้าไงก็เลยคุยให้อาจารย์ร็อบฟังเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐและความจริงของพระเจ้ารวมไปถึงเรื่องบัพติศมาและทำให้อาจารย์ร็อบได้เหมือนกับว่าได้บังเกิดใหม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้บัพติศมาได้เมาพระวิญญาณในวันนั้นเลย
And this And this is what I believe also the Lord wants to sh- release to us, and is what, what Holt's talking about.
ผมเชื่อว่าไม่บังเอิญเลยนะที่อาจารย์ล็อบเอออาจารย์โฮสปลดปล่อยถ้อยคำการสอนนี้มาวันนี้เพราะถ้าหากการประกาศข่าวประเสริฐกำลังจะมีและคนประเภทนี้กำลังจะเข้ามาเราจะต้องเข้าใจการสำแดงในฝ่ายวิญญาณด้วยว่าถ้าคนเหล่านี้เข้ามาพระเจ้าปรารถนาให้เราสังเกตและคอยเฝ้าดูยังไงด้วย
Receiving revelation from God is not kingdom fruit.
แค่คุณรับการสำแดงมาจากพระเจ้ายังไม่ได้เป็นผลอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริงนะครับผม
So if we just celebrate and honor just receiving revelation from God and exalt people who are receiving revelation from God, that's still, that itself, just receiving revelation from God is not kingdom fruit.
การแค่เรารับการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าเข้ามาสู่ฝ่ายวิญญาณของเราอันนี้ยังไม่ใช่การออกเกิดออกมาเป็นผลฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงนะครับผมแค่รับมายังไม่ได้ออกมาเป็นผลที่แท้จริง
So when we have so much revelation and so much of the gifts and the worship and the visions and all the things that are happening right now to so many people in our family, it's easy to elevate those experiences and the revelation itself and make the revelation such a high value and promote people who are just getting great revelation.
ใช่ผมสัมผัสว่าแค่การที่เรารับการเผยสำแดงมีนิมิตมีความฝันมีถ้อยคำการเผยพระวจนะแล้วก็ยกย่องสิ่งเหล่านั้นแล้วก็บางทีก็เผยยกคนที่ปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้นั่นยังไม่ใช่ผลอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริง
But revelation itself is not kingdom fruit.
แค่การสำแดงของพระเจ้าที่เรารับมาเฉยๆยังไม่ใช่ผลอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริง
Revelation now has to be applied by faith. Now faith has to apply the word, and then now there will be fruit. Works will happen. Kingdom fruit will happen. And kingdom fruit is lives changed. People led to Jesus and born again by the Spirit of God, and lives changed, coming out of be, being attached to the spirit of the world into following the Holy Spirit life now. So revelation itself is not kingdom fruit. Lives change where they come, come to Jesus, come out of the bondage of the spirit of the world into a life of the Holy Spirit. And you can see the fruit.
of truth. So the revelation is just the seed to, re- to release the fruit of the kingdom of God.
พูดง่ายๆคืออ้าวและอะไรคือผลของอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริงอะถ้าการรับการสำแดงมันไม่ใช่ผลที่แท้จริง ผลที่แท้จริงในฝ่ายวิญญาณเป็นแบบนี้ครับผม ใช่เราสามารถเคลื่อนในถ้อยคำเคลื่อนด้วยฤทธิเดชการรักษาได้มากมาย แต่ปราศจากการที่ผู้คนได้คืนดีกับพระเจ้า และได้กลับใจและได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์มากขึ้น นั่นก็ไม่ใช่ผลที่แท้จริง เก็ตไหมครับพี่น้อง เราปลดปล่อยของประทานทรงพลังได้หลายอย่าง แต่ถ้าชีวิตของผู้คนไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม ไม่ได้มีการตายต่อวิญญาณของโลกมากขึ้น ไม่ได้เข้าหาพระเยซูคริสต์มากขึ้น ทั้งคนที่รู้จักพระเจ้าอยู่แล้ว และคนไม่รู้จักพระเจ้า ถ้าไม่มีผลตรงนี้ออกมา มันก็ไม่ใช่ผลที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้า ทุกของประทานมีไว้เพื่อให้ชีวิตและดวงวิญญาณของมนุษย์ได้คืนดีกับพระเจ้า ได้กลับใจกับพระเจ้า ได้ใกล้ชิดพระเยซูคริสต์มากขึ้น และตายต่อสิ่งต่างๆในโลกนี้มากขึ้น แค่ปลดปล่อยของประทานได้ แต่ถ้าไม่มีผลในการกลับใจของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เชื่อแล้วหรือยังไม่เชื่อก็ตาม ถ้าไม่มีผลตรงนี้ มันไม่ใช่การปลดปล่อยผลอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริง เพราะสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาเบื้องหลังทุกของประทานคือการปลดปล่อยการเจิมฤทธิเดชผ่านของประทานนั้น เพื่อนำดวงวิญญาณผู้คนหลุดออกจากทางของโลกและเข้ามาใกล้พระเจ้ามากขึ้น นี่คือผลฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง
So revelation is the seed, but we don't want to eat the seed. We want the fruit.
การสำแดงของพระเจ้าที่มาถึงเราเป็นเมล็ด เป็นเหมือนเมล็ด แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราจะกินไม่ใช่เมล็ด แต่เป็นผล เพราะงั้นการที่เรารับการสำแดงมาเป็นเมล็ด และปลดปล่อยออกไป และทำให้เมล็ดนั้นไปเจริญเติบโตในชีวิตและดวงวิญญาณของผู้คนมากมาย จนผลที่ออกมาคือการเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น การกลับใจ นี่แหละถึงเป็นผลอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริง
I've heard many people come to me and say, God spoke to me, God spoke to me, God spoke to me. But then you look and there's not fruit. There's just a lot of talk about how much God spoke, <laughs> but there's not a lot of fruit.
ผมเจอผู้คนนะประเภทนี้ด้วยเหมือนกันที่แบบว่ามาคุยกับอาจารย์แล้วแล้วก็บอกว่าฉันได้ยินเสียงพระเจ้าพูดแบบนี้ฉันได้รับถ้อยคำจากพระเจ้าประมาณแบบนั้นแบบนี้ แต่บางคนก็คือหยุดแค่นั้นไงคือได้บอกได้ว่าฉันคุยกับพระเจ้าเรื่องอะไรในเช้านี้ แต่มันไม่มีผลอะไรที่มันออกมา ไม่ได้มีผลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง และไม่ได้ไม่มีไม่ได้มีผลที่คนอื่นนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่ผลที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้ามันเหมือนแค่รับเมล็ดแต่ไม่ได้หว่านออกไปให้มันเกิดเป็นต้นและเป็นผล
Now, here's the truth. Without the seed, you cannot produce any fruit.
แน่นอนครับผมปราศจากการสำแดงไม่ได้แปลว่าไม่สำคัญครับการสำแดงก็สำคัญคือปราศจากเมล็ดคุณก็ไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้ถูกไหมปราศจากเมล็ดคุณก็ไม่สามารถปลูกต้นไม้ให้มันงอกออกมาเป็นผลได้
We have to receive the voice. We have to receive revelation from God and hear his word and what is spoken to us. But then we have to apply it by faith. And then if we truly apply it by faith, kingdom yeast will spread and fruit will come. <laughs>
พูดง่ายๆคือการพูดคุยกับพระเจ้า รับการสำแดงจากพระเจ้าในแต่ละวันอ่าอันนี้สำคัญนะผมสำคัญ แต่ไม่ใช่แค่แบบว่าแค่รับได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าพูดแบบนี้ แล้วก็จบไป แต่แล้วหลังจากนั้นแหละที่พระเจ้าพูดพระองค์มีหัวใจและพระประสงค์อะไรที่จะเคลื่อนกับการสำแดงนี้ ร่วมกับชีวิตของเรายังไง นั่นคือสิ่งที่เราต้องเคลื่อนกับพระเจ้าต่อ มันไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงพระเจ้า ได้รับถ้อยคำได้ยินแล้วจบแล้วแล้วก็จบ แต่ถ้อยคำนั้นไม่ได้รับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อที่จะปลดปล่อยไปสู่ชีวิตคนอื่นได้ แบบนี้ก็ไม่ใช่อาณาจักรพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ เราต้องการรับการสำแดงจากพระเจ้า ไม่ใช่แค่รู้ แต่เพื่อปลดปล่อยไปสู่ดวงวิญญาณผู้คน แม้กระทั่งตัวเราเองด้วย เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงการกลับใจ การเป็นแบบพระเยซูคริสต์มากขึ้นในชีวิตของเรา การออกจากทางของโลกนี้ และใกล้ชิดติดสนิทกับพระเยซูมากขึ้น ทั้งต่อตัวเราและต่อผู้คนรอบข้าง
So I believe the Lord is encouraging us all. We've had, I mean, this last season, we've had so much revelation and God do so much in the glory and the presence and so many, so many people with such amazing gifts and can move in such amazing ways. And those are all incredible <laughs> for all of us.
ผมยอมรับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ความผิดพลาดนะพี่น้อง มันดีนะ แช่อยู่ในการทรงสถิตนมัสการพระเจ้าและพระวิญญาณสัมผัส ของประทานนี่เคลื่อนกันแบบทรงพลังแบบว่าสนุกสนานกันแหลกมากสุดยอดมากๆจริงๆยอมรับว่ามันทรงพลังจริงๆ
And the revelation, the experiences, the visions and dreams are all really important because those are that's those are the seeds to produce the fruit.
ความฝันสำคัญครับผมนิมิตการเผยพระวจนะยังคงสำคัญอยู่ แต่พี่น้องอย่าลืมว่าทุกการสำแดงที่เราได้รับมาจากพระเจ้า การสำแดงนั้นมันเปรียบเสมือนแค่เมล็ดเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาคือพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เมล็ดก็อยู่แค่เป็นเมล็ดเฉยๆ พระองค์ต้องการให้เมล็ดนั้นถูกหว่านได้รับการเติบโตจนเป็นต้นและออกผล
But the, the, the fruit is reconciling the hearts of the children back to the Father. That's the point.
ภารกิจที่พระเจ้าพูดเกี่ยวกับอาณาจักรพระเจ้าว่าไอ้ภารกิจที่เรามีการสอนวางมือรักษาโรคประกาศข่าวประเสริฐการเผยชนะ ทุกอย่างสามารถรวมเป็นคำคำเดียวได้เลยครับ ภารกิจทั้งหมดที่พระเจ้าทำมีไว้เพื่อคืนดี คืนดีดวงวิญญาณ คืนดีหัวใจมนุษย์ทุกคนทุกพื้นที่ในหัวใจ พระเจ้าอยากให้มีการคืนดีในทุกส่วนของมนุษย์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ทุกของประทานปลดปล่อยไว้เพื่อการคืนดี เพื่อนำมนุษย์นำดวงวิญญาณนำความคิดนำอารมณ์ความรู้สึกนำหัวใจจิตใจ กลับคืนสู่พระเจ้าและเห็นด้วยกับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
So we have a high value for revelation experiences and gifts, and we should.
ไม่ได้แปลว่าที่เราเคลื่อนมาของประทานมันไม่สำคัญนะพี่น้องสำคัญนะพี่น้องเคลื่อนของประทานได้สุดยอดฤทธิ์เดชการเจิมการปลดปล่อยต่างๆมันสุดยอดจริงๆ
But we need to understand that those are all seeds to produce fruit, which is to reconcile the hearts of the children back to the Father.
ทุกการสำแดงทุกการอัศจรรย์ทุกการรักษาทุกคำเผยพระวจนะทุกการประกาศที่ปลดปล่อยออกไปนี่คือเมล็ดเป็นเป็นเมล็ดในการปลดปล่อยสำแดงแต่พระเจ้าปรารถนาผลและผลคืออะไรจากการสำแดงนี้พระเจ้าต้องการให้เรารับไปให้มันเกิดผลในชีวิตของเราคนอื่นด้วยคนที่ยังไม่เชื่อด้วยเพื่อที่เมล็ดนั้นจะกลายเป็นต้นไม้และออกผลออกผลเป็นอะไรครับออกผลเป็นลักษณะของพระเยซูคริสต์หัวใจความคิดแบบพระเยซูคริสต์
And we don't need to celebrate how much revelation we're getting, 'cause that's not the point.
แค่เฉลิมฉลองการสำแดงที่เราได้รับจากพระเจ้ามันไม่เพียงพอครับผม
We need to apply the revelation so that fruit comes, because that's what we're gonna be judged by, fruit, not by how much revelation we have. How much fruit is.
แต่ การเติบโตในอาณาจักรพระเจ้าที่แท้จริงไม่ได้ดูที่ว่าเราได้รับเมล็ดเยอะแค่ไหนการสำแดงนิมิตความฝันถ้อยคำพระคัมภีร์ครอบครัวอาณาจักรพระเจ้าอาจจะได้รับเยอะนะครับแต่มันคือเป็นกองเมล็ดอะพี่น้องลองนึกสภาพกองเมล็ดเมล็ดมีเป็นกองแต่ผลแทบไม่มีเลยแต่ว่าไม่ได้แปลว่าที่ผ่านมาเราพลาดนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบเฉยเมล็ดที่เราได้รับเป็นกองถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะนำเราเข้าใจที่จะรับเมล็ดการสำแดงนั้นไปทำให้มันปลูกเป็นต้นมันจะได้เกิดผลเพราะสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาทุกครั้งที่พระเจ้าหว่านเมล็ดลงมาคือหว่านคำสำแดงลงมาคือให้เกิดผลผลคืออะไรครับผลคือการที่มนุษย์ได้คืนดีกับพระเจ้าไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายวิญญาณแต่คืนดีแม้กระทั่งทุกพื้นที่ในจิตใจอารมณ์ความรู้สึกความคิดการกระทำทุกอย่างคืนดีกับพระเจ้าคือกลับไปสู่สภาวะการเป็นพระฉายของพระเจ้าที่ทุกส่วนในกายภาพและฝ่ายวิญญาณมันมีแต่ความเป็นพระเจ้า
See, there's many, here's the truth, here's the truth. Many people try to produce fruit without revelation, and it's impossible.
แต่ถ้าในเวลาเดียวกันจะเกิดผลโดยไม่รับการสำแดงไม่ได้รับเมล็ดจากพระเจ้าก็คงเป็นไปไม่ได้
Only those things that are birthed by God can produce revelation or produce fruit in his kingdom.
การที่จะเกิดผลในอาณาจักรพระเจ้ามันต้องรับการสำแดงก็คือรับเมล็ดจากพระเจ้าก่อนมนุษย์คนไหนก็ตามที่พยายามจะเกิดผลเองโดยไม่ได้รับการสำแดงหรือรับเมล็ดมาจากพระเจ้าในเมื่อมันไม่มีเมล็ดจากพระเจ้าอย่างแท้จริงมันจะเกิดผลของพระเจ้าได้ยังไง
So if we have a revelation with people who are trying to do things in their own reasoning and their own strength, the way we love them is build relationship to help them understand how to move by his voice, by his spirit, by, by through relationship, helping them come to that place of understanding it.
เพราะฉะนั้นครับเรายังคงเคลื่อนต่อครับผมรับการสำแดงรับเมล็ดมาและอย่าลืมเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าและความสัมพันธ์ที่พระเจ้านำเราในการปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันในครอบครัวเพื่อจะมีการเสริมสร้างกันเกิดขึ้นเพื่อเราทั้งหลายทุกคนจะเติบโตในการฟังเสียงพระเจ้าและได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนอย่างพระเยซู
But, uh, thank you so much, Holt. You know, this just spurred us into a whole conversation now, 'cause we were just talking yesterday. You're always prophetic when you share. <laughs> We were just talking yesterday about what is real fruit in the kingdom of God. And it's not just having glory meetings. It's what is it producing in the end? That's exactly what we're talking about.
เมื่อวานเนี้ยผมคุยกับพี่น้องคนหนึ่งอย่างที่บอกไปครับผมว่าอะไรคือผลที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้าเช้าวันนี้อาจารย์โฮสนี่ไม่รู้ว่าเป็นสายเผยพระวจนะหรือเปล่านะคือชอบสอนให้มันตรงกับสถานการณ์หลายรอบมากเลยอาจารย์โฮสและวันที่อาจารย์โฮสสอนวันนี้สรุปไปใจความเป็นใจความสำคัญได้เลยอ่ะเป็นใจความสำคัญนี้ครับพี่น้องการที่เรามีงานฟื้นฟูงานประชุมมีการสามัคคีธรรมที่เต็มล้นด้วยการทรงสถิตด้วยพระสิริแค่นี้ไม่พอครับผมต่อให้งานประชุมนั้นมันเต็มล้นด้วยพระสิริการทรงสถิตการนมัสการที่สุดยอดมากแต่ถ้าชีวิตของผู้คนยังเหมือนเดิมมันไม่ใช่ผลที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้า ทุกของ ประทานทุกอย่างมันควรจะปลดปล่อย
Go ahead, Holt.
เพื่อที่เราจะเข้าใจในการรับเมล็ดเหล่านั้น และไปหว่านในชีวิตของเราและชีวิตของผู้คนรอบข้าง ให้เกิดผลเป็นพระเยซู ทุกความคิดทุกอารมณ์ความรู้สึก การเกิดผลที่แท้จริงคือทุกการสามีครับนั้น มันมีการกลับใจและการเข้าสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆครั้งที่เราได้มารวมตัวกัน ไม่ใช่แค่แช่อยู่ในการทรงสถิตพระสิริฤทธิเดชแบบที่อาจารย์โฮสต์บอก มันไม่ใช่แค่การมาดูโชว์เฉยๆแต่มีการรับเมล็ดเพื่อเกิดผลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนหัวใจพระเยซูคริสต์มากขึ้นด้วยครับผม